สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 25 นะคะ ซึ่งในคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์กันค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะในเวลากลางคืนนะคะ เราจะมองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนมีลักษณะที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมดวงจันทร์ในแต่ละคืนนั้นนะคะ ที่เรามองเห็นถึงมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ การที่เรามองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันไป เราจะเรียกกันว่าการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ทีนี้ข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นนะคะ เกิดจากดวงจันทร์นะคะที่เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งค่ะ ที่ไม่มีแสงสว่างในตนเองนะคะ ดวงจันทร์นะคะจะมีการหมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับโคจรไปรอบๆโลกนะคะ ซึ่งการที่คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ได้นั้นนะคะ เกิดจากดวงจันทร์ค่ะ ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์และก็สะท้อนมาอย่างโลกนั่นเองทำให้คนที่อยู่บนโลกนะคะ สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ และในขณะที่ดวงจันทร์มีการเคลื่อนตำแหน่งไปในแต่ละคืนนั้นนะคะ ก็จะได้รับแสงอาทิตย์ในลักษณะที่แตกต่างกันทำให้คนที่อยู่บนโลกมองเห็นได้แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ข้างขึ้นข้างแรมดูอย่างไรนะคะ ในขณะที่ดวงจันทร์มืดสนิทนะคะ เราจะเรียกว่าแรม 15 ค่ำนะคะ จากนั้นดวงจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ เราจะเรียกว่าข้างขึ้นนะคะ จนกระทั่งพระจันทร์เต็มดวง เราจะเรียกกันว่าวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ จากนั้นค่ะพระจันทร์นะคะก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ มองเห็นเป็นเสี้ยวเล็กลงเรื่อยๆค่ะ ไปจนถึงแรม 15 ค่ำเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในขณะที่ดวงจันทร์นะคะ มองเห็นเล็กลงเรื่อยๆ เราจะเรียกกันว่าข้างแรมนั่นเองนะคะ จนกระทั่งกลับไปมืดสนิทเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆในระยะเวลา 1 เดือนค่ะ ข้างขึ้นข้างแรมนั้นนะคะ ก็เกิดจากการที่ดวงจันทร์นะคะ ได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ในลักษณะที่ไม่เท่ากันแต่ละคืนค่ะ หากดวงจันทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ก็จะได้รับแสงสว่างเต็มที่นะคะ คนที่อยู่บนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์ได้เต็มดวงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดดวงจันทร์นะคะ อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะเกิดเงาขึ้นมาค่ะด้านหนึ่งของดวงจันทร์ที่ไม่ถูกแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นด้านที่คนบนโลกมองเห็นนั่นเองทำให้เราเห็นดวงจันทร์มืดสนิทนั่นเองนะคะ ทีนี้พอดวงจันทร์เกิดการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นแสงอาทิตย์ค่ะ มาสะท้อนกับดวงจันทร์นะคะ เกิดเป็นเสี้ยวขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่าข้างขึ้นข้างแรมกันนะคะ ข้างขึ้นนะคะ คือช่วงเวลาที่เรามองเห็นดวงจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้นในแต่ละคืนจนเต็มดวงนะคะ เราจะเรียกช่วงเวลานี้ว่า ข้างขึ้นนะคะ มีระยะเวลาประมาณ 15 วันนั่นเองนะคะ เราจะมองเห็นดวงจันทร์นี้ในช่วงหัวค่ำนะคะ แต่ถ้าเป็นข้างแรมนะคะ ข้างแรมเป็นช่วงเวลาที่เรามองเห็นดวงจันทร์ค่อยๆมืดลงในแต่ละคืนนะคะ จนมืดสนิทไปทั้งดวง เราจะเรียกว่าข้างแรม มีระยะเวลา 15 วันนะคะ ข้างแรมเราจะเห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลาเช้ามืดนั่นเองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นดังในรูปนี้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ให้การบ้านนักเรียนนะคะ ให้ไปวาดรูปค่ะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์นะคะ ตั้งแต่เป็นแรม 15 ค่ำนะคะ ไปจนถึงขึ้น 15 ค่ำดังรูปนี้เลยนะคะ จะทำให้เราเห็นว่าการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ในแต่ละคืนนะคะทำให้เรามองเห็นลักษณะดวงจันทร์ที่แตกต่างกันไปดังนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนวาดรูประบายสีเหมือนในรูปนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายส่งคุณครูผ่านไลน์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ